สวัสดีครับแล้วเราเข้าสู่ CleanCamber Vlog ครับ ซึ่งวันนั้นถ่ายคร่าวๆไปแล้ว วันนี้เป็นถ่ายแบบละเอียดหน่อย แต่ว่าวันนี้มืดแล้วนี่ Ford Fiesta ครับ Honda Fiesta เนาะที่วาง K20 เอ้ย K24 วันนี้จะมาเจาะแบบรายละเอียด ว่าอะไรยังไงทำเท่าไหร่งบเท่าไหร่จบเท่าไหร่แล้วจบไหมนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกับเขากันนะ นี่เรามาเจอกับเจ้าของกันเลยครับ
เอาเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อดุยครับ
คุณดุยนะครับเป็นเจ้าของ
ครับ
Fiesta คันนี้นะ Honda Fiesta K20 คันนี้นี่สุดยอดเลย
ใช่ใช่
ถาม step นิดนึง คันนี้นี่คืออะสมมุติว่าอยากจะวาง K24 เนี่ย งบเท่าไหร่
สตาร์ทที่120,000
สตาร์ทที่120,000อันนี้ได้อะไรบ้าง
เกียร์ธรรมดานะ
อันนี้คือรวมวาง
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์5
ใช่
speed
5 speed
อ๋อ เป็นเกียร์5 speed เดี๋ยวขอเปิดฝาโปรงนิดนึง
ได้ครับได้
เรามาดูรายละเอียดกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดหน่อย
ก็จะเป็นตัวเครื่องก่อนละกัน เครื่องเนี่ยเป็น
ครับ
K24 RBB2 นะครับ 200 ม้าที่ flywheel นะครับ
อ๋อ
แล้วก็จัดการไล่ step มีเปลี่ยนคอยดีนะครับ head ชุดข้างครับ รอบข้างเปลี่ยนหมดเลย เป็นของแต่งหมดเลยของก็ชนเกียร์อันนี้แล้วบอกผิด
อ๋อ
ES ES
5ประตูถูกไหม
ใช่ 5 ประตูตัวขับ 4
อ๋อ
หายากหรือไม่งั้นก็
มันหายากเหมือนกันนะ
CRV
CRV เป็นเกียร์
Gen 2
GVS Gen 2 มันมีเกียร์ธรรมดาเหรอ
นี่ครับ
อ๋อ
ใช่
ทีนี้งบมันต่างกันไหม
ราคาเกียร์เนี่ย ตอนนี้มันไม่นิ่ง ตอนผมได้มาก็ประมาณ20,000ต้นๆ
อ๋อ
ตอนนี้ไป3แล้ว
อ๋อสมมุติว่าอย่างคันนี้นี่เบ็ดเสร็จเท่าไหร่
ใช่
จบอยากมีคนอยากวางแบบนี้เลย
ครับ
กี่บาท
200,000 ต้นๆใช่
200,000 ต้นๆ คือได้อย่างนี้เลย ใครเป็นคนวางครับ
ผมวางเอง
นี่วางเองเลย
ใช่ อันนี้
คืออู่ตัวเองอู่ชื่ออะไรเอ่ย
I am Ford คือวางข้ามสายพันธุ์ทุก
I am Ford อ๋อ
ในเฟียต้าเนี่ย วางมี Toyota L15 อะไรพวกเนี้ยฮะ
อ๋อคือมี L15 ด้วย
ใช่ใช่ มี
เชี่ย เดี๋ยวต้องไปขอดูที่อู่บ้างแล้ว
ได้ครับได้ ส่วนใหญ่ที่อู่อาจจะรับแปลงหน้า อย่างตัวเนี้ยเป็นโฉม
เอาแปลงหน้าไหนไหนไหนยังไง
ST เป็นโฉมเมกาครับ
อ๋อ คือ ST นี่คืออเมริกา คือมัน feel เหมือนพวก
ใช่
RS ของ Honda อะไรอย่างงี้ป่ะ
feel Type R อะไร
อ๋อ Type R
ใช่ใช่
ก็จะคือเป็นชุดแต่งของเฟสต้านะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคไอ้แต่งนั้นแม่งเท่นะ อันนี้สวยสวยสวยให้ดูนะ
ในไทยก็ยังไม่ค่อยมีใครใส่มากเท่าไหร่
อ๋อเดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่บอกว่า ถ้าสมมติมีคนสนใจรถเขาขับ Ford Fiesta อยู่แล้วรถเสียเครื่องพังเกียร์พัง
ครับ ครับ
อย่าไปวางเนี่ยงบเท่าไหร่
K ใช่ไหมพี่
ใช่เค
K ก็เริ่มต้นถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับอยู่ 120,000เริ่มต้นเลย
ครับ เริ่มต้น 120,000
คือ 120,000เนี่ยมีแค่เกียร์กับเครื่องไม่มีชุดแต่งอะไรทั้งนั้น
อ๋อก็คือจะเป็นเดิมๆ
ใช่เดิมๆวางเดิมๆใช่
เป็นเหมือน K ยี่ทั่วไป K ยี่อันนั้นเป็น K ยี่เนาะไม่ใช่ K 24
ใช่ใช่
แต่ถ้า K 24ล่ะ
24ถ้าชนเกียร์ก็ราคาเท่าๆกันครับเพราะเครื่องเชียงกง24 20เนี่ยใกล้เคียงกันใช่
เท่ากัน อ๋อทีนี้อยากได้เกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาก็มาคุยกันหน้างานอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ถ้าเกียร์ออโต้ก็อยู่หลัก90,000
เห็นไหมบอกเมื่อกี้ L15
ใช่มี L15 ด้วย
มี L15 ด้วยถ้า L15 นี่อยู่เท่าไหร่งบเท่าไหร่
L15 อยู่ประมาณ80,000 บาทครับ
เป็น L15 ตัวไหนเอ่ย
L15 GD ลิ้นสาย
อ๋อเป็นตัว GD ลิ้นสาย
ใช่ตัวแรก ระบบสายไฟเขาจะค่อนข้างจัดการง่ายได้
เป็น
VTEC เหมือนกัน
อ๋อก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ
ใช่ ประหยัดด้วย
อ๋อขอไปดูที่อู่อ่ะนี่คือเปิดโลกมากเลยนะ
<laughs> ได้ได้ได้
มีคันมีทำไปกี่คันแล้วครับที่เป็นเฟต้า
RK เนี่ยจะมีแค่คันนี้
อ๋อโอเคมีคันนี้คันเดียว
ใช่นอกนั้นจะเป็น 1NZ
วางโตต้าอีก
ใช่
เช็ดแค่เป็นโตต้าเฟต้านะเดี๋ยวต้องไปขอดูที่อู่ที่วันนั้นที่บอกไปแล้วก็คืออุดขับสี่ถูกไหม
<laughs> ใช่อุดขับสี่สร้างแท่นเครื่องใหม่
อุดขับสี่ สร้างแท่นเครื่องใหม่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อแจ๋วเลยอ่ะคันนี้มีอะไรอีกบ้างนิดหน่อย
ก็
แล้วท่อเดินท่อนี่มันต้องกี่นิ้วอ่ะ
อันนี้ผมเดิน head เนี่ย2 นิ้ว
เฮส2 นิ้ว
ใช่แล้วก็ออกมาเป็น2 นิ้วครึ่ง นะครับแล้วก็ ปลายเป็น3 นิ้วไทเท
อ๋อไปเป็น3 นิ้วไทเท
ใช่แต่จะดูแบบเล็กๆหมก
อ๋อหมกเนาะเช็ดแค่ดูท่อทรงหมก
แต่ จะมีสีที่อู่ก็รับทำเหมือนกัน
อ๋อทำสีด้วย
ที่บ้านดีกว่าทำ
ทำกี่อย่างเนี่ย
อันนี้ custom หมดเลย
รวยตายแล้วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะมีวางเครื่องเปลี่ยนหน้าทำสีด้วย
ครับ ทำสีด้วย
เช็ดแค่คือนี้ก็เป็นภายในอะไรเอ่ย
ก็เดี๋ยว
คือปกติภายในเดิม
ภายในเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างมีเบาะอิมหลังม่วง
บ่ออิมเนาะที่วันนั้นให้เห็นไปแล้วบ่ออิม
เบาะอิมหลัง
อ๋ออันนี้เป็นของแต่งของเฟต้าเอ้ยใครมีอยากมี
ใช่
Ford Fiesta แล้วอยากแต่งเป็น ST ก็นี่เลย
ใช่ I am Ford
อูอะไรนะ I am Ford ใช่ไหมอ๋อแจ๋วเลยแจ๋วเลยก็มีเบรกเนาะที่วันนั้นถามแล้วเป็นเบรกสกายไลน์
ใช่ I am Ford ครับผม นี่เบรกก็ custom เองเหมือนกัน
เขาต้องเองเหมือนกัน
ใช่อันนี้ก็ เอาไป CNC นะครับเป็น
อ๋อ
LS จานก็แกะใหม่ครับก็สร้างใหม่
แกะใหม่เนาะ
ใช่
ครับก็สร้างใหม่เนาะโอ้แจ๋ววะลูกผสมสด
ใช่ อันนี้เป็น4 นิ้ว
ถือว่าอร่อยเลยดูดอย่างนี้อร่อยเลยครับ
ใช่สร้างเผื่อไว้
อ๋อ4 นิ้วเลยเหรอ
<laughs> 4 นิ้วเลย
ถ้ามีคนสนใจเนี่ย ติดต่อเข้าไปได้เพจที่เพจ I am Ford เลย
ใช่ I am Ford หรือ Facebook ส่วนตัวก็ขจรศักดิ์สาธรสถิต
อ๋อโอเค
ครับ
เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นเฟซส่วนตัวไว้ให้เนาะเพราะว่าเผื่อใครสนใจ
ได้เลยก็ยินดี ครับ จะยินดีครับ
มี Ford Fiesta จริงๆ body มันเป็น body ที่สวยนะ Ford Fiesta มันเป็น body ที่สวย
ใช่ฮะ
มันจะมีคนถามว่าทำไมไม่ซื้อ Honda ไปเลย มันไม่ได้ body นี้
ใช่
เนาะคือ body นี้มันเอาบอกตรงว่า body นี้มันสวยกว่า Honda นะครับ ผมยังชอบเลย คือที่อเมริกาแต่งเยอะมาก
เยอะครับ เยอะ
แล้วเครื่องเขามีแบบเราไหมทำแบบเราไหมมี swap
เครื่องเขาจะเป็น step ST ไปแล้ว เป็นเครื่องเทอร์โบ
อ๋อ คือมันไม่ได้มีปัญหาเหมือนตัวบ้านเรา
ใช่
พูดง่ายๆ
ใช่ครับ เพราะอากาศด้วยอะไรด้วย ใช่ครับ
ก็เลยยังไม่มีใครที่ swap เป็นเคยี่
มีแต่ค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ทำเป็นเกียร์ออโต้กัน
อ๋อ 7K โคตรชอบเสียงฮะ
ใช่
โคตรชอบเสียง
นี่ชุดสายไฟจะเป็น stand หมดเลย
อ๋อเหรอคือชุดสายไฟนี่คือปกติ มีคนถามแอร์เย็นไหม
เย็นเย็น
ปกติ
อ่า
ทุกอย่าง เฮ้ย แอร์เย็นปกติ คือ
เจี๊ยบ
เย็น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 
<laughs> เย็นเจี๊ยบ
ทีนี้คนที่เขาจะขับรถมาวางเนี่ย เราคือรับจบทุกอย่างในราคานั้นเลยถูกไหม
ใช่ครับ ต้องมาคุยกันก่อนว่าแท่นเครื่องหรืออะไรเงี้ยมันสมบูรณ์ไหม
อ๋อคือมันต้องดู แท่นเครื่องของรถเขาด้วย
ใช่ครับ พวกอุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลูกปืนลูกหมากอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบ คือสมมุติว่าเฟียต้ามาเดิมๆวาง 1 NZ เนี่ย เครื่องเขาจะน้ำหนักเบากว่าเครื่องเดิม พวกลูกหมากอะไรมันจะลอย
อ๋อ
ใช่ จะดังเราก็ต้องแจ้งเขาว่า รถมาสมบูรณ์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือการวางเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ
วางได้เราวางได้ปกติแต่
ใช่
อยู่ที่รถของท่านแล้ว
ใช่ว่า
ว่าเฮ้ย เครื่องเป็นยังไงอะไรยังไงมา
ใช่ครับ
นี่ก็คือเรียกว่า เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะสำหรับใครที่มีเฟียต้าอยู่ฮะแล้วเครื่องพังเกียร์พัง อันนี้เราไม่ได้บูลลี่นะ คือเรารู้กันอยู่แล้ว
ใช่
ว่าเฟียต้านี่คือขวัญใจรถสไลด์แหละ
ใช่ครับ
เขาเรียกกันว่าขวัญใจรถสไลด์อยู่แล้วอ่ะถ้าเสียนี่เลยแล้วถ้ามีงบนี่ครับ ไม่ต้องขายอะรถเก็บ body ไว้ วางเครื่อง อันนี้ก็คือแล้วพวกเลขเครื่องอะไรพวกนี้
อินวอยครับ มีอินวอยสามารถแจ้งที่ขนส่งได้เลย ไม่มีปัญหาแน่นอน
7K
ใช่ใช่
กล่องเก่งก็คือปกติเรา
ถ้าเกิดในงบ200,000เป็นกล่อง stand ก็ได้ หรือมีหมดทุกอย่าง
คือมีให้หมดอยู่ที่คุยกันหน้างานแหละอ๋อ
ใช่ ใช่ อยู่ที่คุยว่าอยากได้ step ไหน
ถ้าสมมติว่าลูกค้ามาทำระยะเวลา
ถ้า K24 แบบนี้ประมาณเดือนครึ่ง ที่จริงมันวางไม่นานหรอกครับ มันจะช้าพวกดู fitting ต่างๆ การใช้งานอะไรเงี้ย
อ๋อรายละเอียดการใช้งานแล้วก็พวกไว้สายอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อวันนี้ขอบคุณมาก
มี ครับผม เดี๋ยว
ขอบคุณมากเลย I am Ford
I am Ford เดี๋ยวมี Gift voucher มาให้จากเพจ
เฮ้ยมี gift voucher ด้วย
อันนี้นี่เลยเห็นไหม
เฮ้ย 7K มีรูปให้ว่ะ
<laughs>
แจ๋วเลยนี่โอ้
อันนี้จากเพจ
เฮ้ยสุดยอดครับขอบคุณมากเลย
ครับก็ยินดีที่ได้รู้จักกับกลุ่ม
ได้เลยขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวจะไปไอ้นี่นะ ไปที่อู่หน่อย
ได้เลยครับ
ขอไปดูที่อู่หน่อยว่าเอ้ยมันมีไม่มีรถกำลังวางอยู่ไหม
ได้เลยได้เลย มีรถกำลังวาง
7K นี่แหละทีเด็ดอยากเห็นมากขอบคุณมาก
ได้ ครับก็ฝากด้วย
ฝากด้วยฝากด้วยเดี๋ยวไปดูเพจ I am Ford เนาะเดี๋ยวเราแท็กเพจไว้ให้
ครับผม I am Ford ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ